ไปขอพรปีใหม่สไตล์ญี่ปุ่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนแพมนะคะ ตอนนี้แพมอยู่ที่เกียวโตค่ะ เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้าของวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้นก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ อาเกมาชิเตโอเมเดโตโกไซมัส ในในวันปีใหม่ทั้งทีวันนี้ก็จะพาทุกคนไป ไหว้พระ ขอพรที่ศาลเจ้าแบบ ง่ายๆ สบายๆนะคะ พอดีตอนเนี้ย เราอยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าแห่งหนึ่ง ซึ่ง เอาจริงๆก็ไม่ใช่ศาลเจ้าที่ ดังอะไร แต่ว่าเราชอบมากเพราะว่า เอ่อเป็นศาลเจ้าที่มีความ น่ารักมากและอยู่ในหลืบนะคะ จริงๆเกียวโตเนี่ยเดินไปที่ไหนก็จะเห็นแต่ศาลเจ้านะ เห็นไหมข้างหลังนี้ก็มี นะ อ่าถึงแล้วค่ะ นี่
ทางเข้าก็จะเล็กๆหน่อยนะคะ ลึกลับลึกลับ ช่วงนี้มีหิมะตกนะคะ
ป่ะเดี๋ยวเราคำนับแล้วก็เข้าไปไหว้ศาลเจ้าข้างในกันนะคะ จามาชิมา บางทีเราจะได้ยินคนญี่ปุ่นพูดคำว่าโอจามาชิมัสนะคะ จามะแปลว่ารบกวนค่ะ โอจามาชิมัสก็คือขอโทษขออนุญาตเข้ามารบกวนนะคะ
สิ่งที่คนญี่ปุ่นทำเป็นปกติในวันขึ้นปีใหม่วันแรกนั่นก็คือการไปไหว้ขอพรที่ศาลเจ้าหรือที่เรียกว่าฮัตสึโมเดะนั่นเองค่ะ และที่นี่คือคันไดจินจิงจะนะคะ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ก็ค่อนข้างเก่าแก่สร้างมาตั้งแต่สมัยคามาคุระเลยทีเดียว เป็นศาลเจ้าที่อาจจะไม่ใหญ่มากแล้วก็ซ่อนตัวอยู่อย่างสงบในเมืองนะคะ อันนี้เป็นที่ล้างมือค่ะ แต่ว่าเดาว่าไม่มีน้ำ เพราะว่าโควิดนั่นเองนะคะ
ถามว่าทำไมถึงพามาที่ศาลเจ้านี้นะคะ ก็เพราะว่าเราคิดว่ามันค่อนข้างเป็นสถานที่ที่ลึกลับสำหรับเรานะ คือใครจะไปรู้ว่าจากการที่เดินอยู่ในถนนอยู่ดีๆเนี่ย แล้วแวบเข้ามาในซอยเล็กๆอ่ะ จะมาเจอสเปซที่ด้านในอ่ะเป็นศาลเจ้ากับบ้านคนอยู่ด้วยกันได้แบบนี้นะคะ ก็ส่วนตัวชอบที่นี่มากค่ะ ก็เลย พาทุกคนมาดู
เราเป็นคนที่ชอบเก็บเหรียญมีรูพวกเหรียญห้ากับเหรียญห้าสิบไว้เต็มกระเป๋าเลยนะคะ ไว้เผื่อไปศาลเจ้านี่แหละ ทำไมเวลาไปศาลเจ้าถึงต้องโยนเหรียญห้า เพราะว่าเหรียญห้าเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโกะค่ะ และคำว่าเยนก็คือเอ็น ซึ่งพอมารวมกันก็จะกลายเป็นคำว่าโกเอ็ง หมายความว่ามีโชควาสนา แต่ถ้าไม่มีเหรียญห้า คนญี่ปุ่นบอกว่าก็ใช้อันนี้ได้ค่ะ เหรียญสิบ เพราะเลขสิบในภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่า จู ซึ่งก็จะไปพ้องกับคำว่า จูบุน ที่แปลว่าเพียงพอ หมายถึงเรามีโชควาสนาเพียงพอนั่นเองค่ะ โอเค เราไปขอพรด้วยเจ้าเหรียญห้าเยนนี้กันค่ะการขอพรก็เริ่มจากหยอดเหรียญ จากนั้นก็คำนับสองที สั่นกระดิ่ง แล้วก็ตบมือสองครั้ง จากนั้นก็ขอบคุณเทพเจ้าที่ให้เราได้มาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วค่อยขอพรค่ะ แล้วก็จบด้วยการคำนับหนึ่งที
จบแล้วค่ะการเดินทัวร์ศาลเจ้าของแพมในวันปีใหม่นะคะ
แต่เดี๋ยวเราจะพาขึ้นรถเมล์ไปศาลเจ้าที่ดังสำหรับปีเสือกันนะคะ
Please change here for the Hankyu Railway.
รถเมล์ในเช้าวันปีใหม่คนโล่งมากค่ะ แล้วก็สองข้างทางร้านรวงต่างๆเนี่ยก็น่าจะปิดหลายวันเลย น่าจะประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง นะคะ ถึงสามเลยทีเดียว ตอนนี้แพมต้องมาเปลี่ยนรถเมล์นะคะ ก็หิมะตกหนักมากเป็นแบบนี้นะคะ รถเมล์ใกล้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปมัตสึโอะไทชะ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ดังมากในปีเสือกันค่ะ
คนเยอะมาก
เป็นไงคะ บรรยากาศต่างจากศาลเจ้าเมื่อกี้โดยสิ้นเชิง แล้วก็ตอนนี้แพมมากับไหมจังค่ะ สาเหตุที่คนมาที่นี่เยอะในปีเสือนั่นก็เพราะว่าในตอนที่เริ่มก่อตั้งเกียวโตเป็นเมืองหลวง จะมีการตั้งศาลเจ้าสี่แห่งขึ้นไว้ตามทิศต่างๆ มัตสึโอะไทชะเป็นศาลเจ้าที่ตั้งประจำอยู่ทิศตะวันตก และเชื่อว่ามีเทพเจ้าประจำทิศตะวันตกนั่นก็คือเสือเป็นผู้ปกปักรักษานั่นเองค่ะ
เดี๋ยวให้เขาไปก่อนนะกลัวกลัวไปโดนหัว
โอเค เลิกเอาดีทางด้านยิงธนูละหันมาเสี่ยงดวงดีกว่า ที่นี่จะมีโอมิคุจินะคะ เป็นพี่เสือที่พันไว้ด้วยใบเซียมซี ก็ต้องมาแกะกันดูนะคะว่าเราจะโชคดีหรือโชคไม่ดี หรือโชคกลางๆ
เฮ้ยมือคือไม่ไม่รู้สึกแล้วจริงๆพูดเลย โอ้ยแกะนานมากเปลืองเปลืองฟิล์ม ชิงชิง พันซะแน่นเลยนะ ถ้าโชว์นี้ทำไงเนี่ย ได้เหรอ ได้เหรอ เย้
ได้ไดคิจิ แปลว่าโชคดีค่ะ รอดตัวไป ถ้าจับได้โชคไม่ดีก็ให้เอาใบเซียมซีมาผูกไว้ที่ต้นสนค่ะ โชคไม่ดีจะได้รอเราไปก่อน ในศาลเจ้ายังมีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยืนผิงไฟดื่มสาเกอุ่นๆ เราเล่นกับไหมจังอยู่ที่นี่จนหมดวันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกมาก ขอบคุณไหมจังที่ชวนมาแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ แล้วก็พบกันในตอนหน้านะคะ ฝากติดตามช่อง Sumi Japan ของพวกเราทั้งหกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ